สวัสดีค่ะ สำหรับรถมือสองสวยๆในวันนี้นะคะ เป็นรถกระบะส้มใช้งานตอนเดียวราคาน่าใช้มากค่ะ สภาพยังใหม่ๆอยู่เลยกับรถ Toyota Revo เครื่องดีเซล สองจุดสี่ ปี สองพันสิบแปด ค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นกระบะตอนเดียวมีแอร์แบ็กคู่หน้าเบรก เอ บี เอส ใครหากระบะขนของคันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ บอดี้สวยเดิมบาง หน้าเดิมท้ายเดิมไม่มีชนหนัก สภาพพร้อมใช้มากค่ะ รถสวยใสทั้งภายในภายนอก ภาษีพรบไม่ขาด ชุดเล่มเอกสารพร้อมโอนเลย รถขับไปแล้วกว่า สองแสนหนึ่งหมื่นสองพัน กว่ากิโลเมตร ระบบเกียร์ธรรมดาใช้งานได้สมบูรณ์ตามปกติค่ะ เครื่องยนต์ดีเซล สองพันสี่ร้อย ซีซี อัตราเร่งดี ห้องเครื่องสวยครบ ระบบของเหลวปกติ คานหน้าเดิมสวย น็อตต่างๆไม่มีขยับ สภาพดีพร้อมลุยใช้งานใกล้ไกลได้หมดค่ะ แผ่นเพจสมบูรณ์ เบรก เอ บี เอส ช่วงล่างแชสซีสวยไม่มีตัดต่อ ไม่มีสนิม ไม่ผุไม่ดาม พร้อมลุยเลยค่ะ ล้อกระทะยางดีทั้งสี่เส้นพร้อมใช้งาน กระบะจุของได้เยอะ ใครหากระบะขนของใช้งานไม่ผิดหวังค่ะ ภายในสวยสะอาดเรียบร้อย อุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆใช้ครบตามปกติ กระจกปรับไฟฟ้าใช้งานได้ดีครบทุกบาน แอร์เย็นฉ่ำเพลงเพราะ พวงมาลัยพาวเวอร์ รถมีแอร์แบ็กคู่หน้าเบรก เอ บี เอส เบาะสวยสะอาดเรียบร้อยไม่มีฉีกขาดสภาพใหม่ๆเลยค่ะ รถสวยพร้อมใช้ ปีใหม่ๆ ภาษีไม่ขาด ชุดเล่มเอกสารพร้อมโอน มาส่งต่อกันในราคาขายสดนะคะ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท สนใจยังไงก็มาพูดคุยเจรจาต่อรองกันได้ค่ะ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า เจ็ด แปด เก้า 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 ห้า หนึ่ง รถอยู่ซอยวัดลาดปลาดุก อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี พร้อมมีบริการจัดส่งทั่วประเทศไทยค่ะ ท่านใดสนใจหรืออยู่บริเวณใกล้เคียงสามารถติดต่อนัดดูรถแล้วไปทดลองขับก่อนตัดสินใจกันได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลากันไปก่อนนะคะ แล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ